อันนี้ ก็จะเป็นสถานที่สร้างหอปู่ตาใหม่นะครับผมได้ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็ได้ เอาดินเอาหินมาถมนะครับผมเพื่อ ทำเป็นสถานที่ สร้างหอปู่ตาใหม่นะครับผม ของบ้านนิคมหนองตาลตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เปิ้ลบ่าวบนคนอุดรด้วยนะครับผม หรือว่า ร่วมบริจาคสร้าง หอปู่ตาของเรานะครับใหม่ เพื่อที่ว่าเอาไว้ให้ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานชาวบ้านนิคมหนองตาลหรือว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับผมได้มาสักการะขอพรบูชา ขององค์ปู่นะครับผม ส่วนตรงนี้พื้นที่ข้างล่างนะครับที่เทณตอนนี้นะครับผมจะทำเป็นลานนะครับผม ลานพื้นล่าง รอบ ศาลปู่นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เปิ้ลบ่าวบนคนอุดรด้วยนะครับผมเพื่อชุมชนคนบ้านนิคมหนองตาลนะครับผม แล้วก็ถ้าจะบริจาค ก็บริจาคผ่าน หน้าบัญชี ของ บ้านนิคมหมู่สองได้นะครับผมหรือจะบริจาคผ่าน ผู้นำผู้ใหญ่บ้านทั้งสามหมู่ได้นะครับผมหมู่สองผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์สินชื่นนะครับผม หมู่สิบสี่ ผู้ใหญ่บ้านสมบูรณ์ศรีหาโคตรนะครับผม แล้วก็ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบ ผู้ใหญ่บ้านบุญมาดวงพรมได้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาบริจาค มาช่วยกันสร้างองค์ ศาลปู่เราให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผมเพื่อ จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานชาวบ้านนิคม ตัวนี้ จะเป็นเรือนรับรองไว้นะครับผมสร้างไว้ให้ปู่ ไว้อยู่ชั่วคราวนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เปิ้ลบ่าวบนคนอุดรด้วยนะครับผมส่วนหมายเลขบัญชีที่จะให้โอนหรือว่าบริจาคโอนเข้ามาก็เดี๋ยวจะ ขึ้นแจ้งให้ทราบทีหลังนะครับผม ในช่วงต่อไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับผม คิดว่าน่าจะสร้างทันเสร็จ เดือนหกเรานะครับผมเพื่อจะได้ บวงสรวงปู่ตานะครับผม ได้ลงทำไร่ทำนานะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ เข้ามา บริจาค หรือว่าบริจาคผ่าน ผู้นำหมู่บ้านนะครับผมทั้งสามหมู่ได้นะครับผม ในส่วนโครงสร้างหลังใหม่นะครับผมจะทำเป็นทรงเรือนไทยนะครับผมก็จะ ลงรูป ให้ดูเป็นคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ได้เป็นเอกฉันท์แล้วว่าจะเอาแบบนี้